นะครับเพื่อนๆก็ได้เวลาอันสมควรในเรื่องของการทำคลิปตัว L6170 ตัวนี้นะเพื่อนมีอาการเรื่องล้างหัวพิมพ์ไปแล้วนะครับแล้วสีมันออกไม่ครบนะสีมันก็ออกประมาณนี้นะครับคืออาจจะไม่ออกเลยอันนี้คือผมมาทำในเรื่องของชุดปั๊มนะมันได้แค่นี้นะครับแล้วก็พอปั๊มได้แค่นี้ผมก็ไปเช็คตัวไล่ตัวตลับดูว่ามันมีอาการอะไรหรือเปล่านะน้ำหมึกไม่เข้าตลับหรือเปล่าก็ลองดูดลองไล่ดูก็ยังไม่ออกนะครับสรุปว่านะครับเป็นที่หัวพิมพ์นะครับ ที่มาทำคลิปก็จะบอกว่าเนี่ยคือ total ของเครื่องเนี่ยนะครับปริ้นไปแค่1,000 แผ่นเองเพื่อนนะครับ1,000 แผ่นคือถือว่าน้อยมากๆนะครับน้อยมากๆแล้วก็ทำไมหัวติดตันเร็วนะครับหนึ่งคือลูกค้าอาจจะไม่ได้ใช้งานนะครับเป็นเวลานานนะครับอาจจะเป็นเดือน2เดือนนะครับทีนี้พอไม่ได้ใช้งานนานๆเนี่ยนะครับหัวน้ำหมึกเนี่ยน้ำหมึกแท้อยู่นะครับน้ำหมึกมาจากศูนย์แท้อยู่แต่ว่าพอมันไม่ได้ใช้นะมันเกิดอาการเขาเรียกว่าตกผลึกในหัวเข็มในหัวพิมพ์นะครับมันเลยทำให้ สีดำนะครับแล้วก็สีแดงดูคร่าวๆเนี่ยมันไม่ออกเลยนะครับทีนี้ผมก็เลยต้องมาแช่น้ำยานะอันนี้แช่น้ำยานะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะน้ำยาเป็นน้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับน้ำยาทำความสะอาดที่ผมใช้ทำความสะอาดคราบกาวต่างๆเนี่ยผมใช้น้ำยาตัวนี้หมดนะครับแต่หลักๆประเด็นหลักคือของน้ำยาตัวนี้คือเอาไว้ล้างหัวพิมพ์นะครับมันจะกัดในเรื่องของตัว ความละเอียดของไมครอนพวกเศษต่างๆที่มันเป็นตะกอนเนี่ยมันจะสลายไปตามคราบของน้ำยานะอันนี้ผมล้างมา2วันนะครับถ้าพี่ลูกค้าที่ดูอยู่เราก็อันนี้ผมอธิบายอนุญาตอธิบายในคลิปนี้เลยเนาะนะครับผมล้างมา2วันไม่หายนะครับมันก็ได้ประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับพอวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมันดีขึ้นตัวน้ำยาเนี่ยมันกัดตัวคราบตะกันของหัวเข็มเนี่ย ในวันที่3นั้นเพื่อนนะวันที่3แล้วก็ผมมาไล่ปั๊มอีกทีหนึ่งเนี่ยนี่คือครบแล้วนะครับก็ถึงมาทราบว่าโอ้ลูกค้าใช้แค่1,000 แผ่นเองนะครับเมื่อติดตั้งมาปี 2019นะครับซึ่งกี่ปีละนะประมาณ4ปีเนาะ19 20 21 22 23 24 25เอา6ปีแล้วสินะครับลูกค้าติดตั้ง6ปีใช้ไป 1,000 แผ่นถือว่าน้อยมากๆนะครับก็โอเคนะครับใครที่มีปัญหาในเรื่องของหมึก inkjet นะครับเครื่องปริ้น inkjet นะครับเครื่องปริ้นเลเซอร์เครื่องปริ้น dot matrix ก็สามารถสอบถามหรือพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะหรือว่าในแอปของโปรไฟล์นะครับบ้านเขียวนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เนาะนะครับเพราะว่าในนี้เนี่ยอาจจะตอบช้าหรืออาจจะไม่ทันใจเพื่อนนะครับทักมาได้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ